ปีใหม่ปีนี้นะคะ ปี หกสิบห้า เนี่ย สีเทามานะคะ สายลมไม่รีบเลยเพราะมีลูกค้ารีบจองเลยนะคะคันนี้ อ้าว เห็นไหม ตัว G กว้างเห็นไหมคะ อุปกรณ์ครบ แบบเติมลมอัตโนมัติเนี่ยค่ะท่านผู้ชม กว้างมากนะคะ ที่บางตาเห็นไหมวางวางของได้ด้วยนะคะเผื่อเรามีตุ๊กตาอะไรเงี้ย ตรงนี้เราก็วางได้ อ่านะคะ เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กิโล ท่านผู้ชม น้อยมากเลย น้อยจริงๆไม่ถึงแสน อีกอย่างหนึ่งนะคะ เจ้าของเดิมติดมาอีกเหมือนกันแบบทัชสกรีนนะคะ อ่า แบบสัมผัสได้เลยเห็นไหมคะ
เราต้องการขยายทีมครับ บริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์ เราดำเนินธุรกิจจำหน่ายรถยนต์มือสองมากว่า ยี่สิบสาม ปี เพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เราต้องการขยายทีมครับ ถ้าคุณมีความฝัน ถ้าคุณอยากมีรายได้ที่มั่นคง อยากจะพัฒนาตัวเองและเติบโตไปด้วยกัน เราเปิดรับสมัครหลายตำแหน่งเลยครับ ฝ่ายขาย Support Sale ทีมขับรถ ทีม car care และทีมศูนย์บริการ สมัครผ่านช่องทางแฟนเพจ Facebook รถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี หวังว่าจะได้เจอกันและได้ร่วมงานกันนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่ อ่าวันนี้สายลมนำเสนอคันนี้เลยค่ะ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง ตัว G นะคะ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวสายลมจะบอกว่าข้อดีของคันนี้นะคะ จุดขายของคันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ที่สำคัญเอาสีก่อน สีเทาเนี่ยนานๆจะเข้ามา เพราะลูกค้าถามหาสีเทามาก ส่วนมากสายลมขายไปสีขาวกับสีดำ สีแดงก็มีนะคะ แต่ปีใหม่ปีนี้นะคะ ปี หกสิบห้า เนี่ย สีเทามานะคะ สายลมไม่รีบเลย เพราะมีลูกค้ารีบจองเลยนะคะคันนี้ อ้าว เดี๋ยวสายลมพาชมห้องเครื่องก่อนนะคะ ว่าห้องเครื่องจะแจ่มแค่ไหนนะคะ ดู เดิมๆเลยค่ะท่านผู้ชม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี นะคะ แปดสิบหก แรงม้านะคะ เดิมๆเลยอะ เดิมมากเลยท่านผู้ชม ไม่มีขยับเลย ไม่มีรอยด้วยนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์นะคะนะไฟ แอล อี ดี ด้วยเห็นไหมคะ เป็นโฉมใหม่ปี สิบเจ็ด นะคะท่านผู้ชม นะ อ่า นะคะท่านผู้ชม อ้าว ที่สำคัญเลยนะคะ คันนี้นะคะ ครบคันมากนะคะ ยางด้วย อ่ะ ยางใช้ได้อีกนานๆ ยางใช้ได้อีกนานๆ แบบว่าหายห่วงเลยนะคะท่านผู้ชม ที่สำคัญนะคะ คันนี้ อุปกรณ์ครบครัน เพราะว่าเจ้าของเดิมรักษาดีมากค่ะท่านผู้ชม ขาดแค่คนขับอย่างเดียวเท่านั้น เดี๋ยวสายลมพาชม อ่ะ อันนี้กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเก๋ไก๋มากตรงนี้เขามีลายของเขาอยู่แล้วนะคะ เฉพาะของยาริสนะคะ เก๋มาก อ่ะ ชมภายในก่อนเลยค่ะ เป็นเบาะผ้านะคะ ไม่อมความร้อนค่ะท่านผู้ชม ที่สำคัญมากๆเลยเห็นไหมคะ บนเพดานบนฝ้าหลังคาเห็นไหมคะ มันจะกว้างมาก ทรงมันจะสูงนะคะท่านผู้ชม เห็นไหม กว้างสบายนะคะ อ่ะเดี๋ยวสายลมนั่งให้ดูนะคะ เนี่ย ที่รองรองพื้นตรงนี้ปกติของเขามากับตัวรถคือเป็นอย่างนี้ของยาริสเลยนะคะ เจ้าของเดิมก็มีใยบวบสีแดงเห็นไหมคะ เก็บฝุ่นนะคะ อยู่ในนี้นะคะ ก็ลงไปตรงข้างล่างเห็นไหมคะ ใยบวกมันจะบ่งข้างล่างมันจะเป็นพื้นแบบเรียบเห็นไหม ข้างบนจะเป็นแบบใยบวกนะคะ แล้วฝุ่นจะลงไปข้างล่างอย่างนี้ปุ๊บ เวลาเราจะเคาะทำความสะอาดแล้วก็หยิบไปตรงนี้ได้เลย หยิบแบบนี้ แล้วก็ทิ้งอย่างนี้ได้เลยนะคะท่านผู้ชม อ่า โอเค อ่ะ เดี๋ยวสายลมพาชมด้านหลังว่าด้านหลังจะกว้างขนาดไหน อ่ะ กว้างมาก นะคะ นี่ค่ะ สบายตาแล้วก็เย็นตาด้วยนะคะ พื้นข้างในสี เทาดำเห็นไหมคะท่านผู้ชม สบายนะ นั่งข้างหลังก็ไม่เวียนหัวนะคะ อ้าว พับได้เหมือนเดิม ยาริสนะคะของเขา เห็นไหมคะ สี่สิบหกสิบ แกะตรงนี้ออก นะคะท่านผู้ชม กว้าง พับได้เผื่อเราขนข้าวขนของนะคะ อันนี้มาจากยาริสอยู่แล้ว เอาชมด้านหลังกันด้วยนะคะท่านผู้ชม เห็นไหม ตัว จี กว้างเห็นไหมคะ อุปกรณ์ครบ แบบเติมลมอัตโนมัติเนี่ยค่ะท่านผู้ชม กว้างมากนะคะ ที่บังตาเห็นไหมวางวางของได้ด้วยนะคะ เผื่อเรามีตุ๊กตาอะไรเงี้ย ตรงนี้เราก็วางได้ อ้าว บนหลังคาด้วยเห็นไหม ไม่ผุนะคะ ไม่มีรอยเลยเห็นไหมคะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวสายลมจะพาชมว่าคันนี้มีความพิเศษยังไงกับเจ้าของเดิมนะคะ อ่า เห็นไหมคะ นี่ตรงซอกประตูด้วยเห็นไหมลูกค้าหลายคนจะถามว่าประตูมีอะไรไหมไม่มีค่ะ ไม่มีเหตุอะไรเลยเห็นไหมคะ เดิมๆมากเลยอ่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะท่านผู้ชม เลขไมล์เท่าไหร่ อ่ะ ปุ่ม push start อ่า นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กิโล ท่านผู้ชม น้อยมากเลย น้อยจริงๆไม่ถึงแสน อ่า คราวนี้นะคะ เนี่ย ตรงนี้นะคะ ที่เจ้าของเดิมใส่ไว้ เดี๋ยวโชว์หน่อยว่าทำไมมันเยอะมาก บ่งบอกว่ารถคันนี้เข้าศูนย์ทุกระยะ หนึ่งหมื่น กิโลเห็นไหมคะ เจ้าของเดิมก็จะสะสมว่าเนี่ย เขาเปลี่ยนมาทุกระยะตรงเป๊ะ เข้าศูนย์ตรงเป๊ะ เขาถึงเก็บไว้ให้ดูว่าเนี่ย เขารักษารถดีมากเห็นไหมคะ อ่า จริงๆก็ใส่แค่ใบเดียวนะคะ ใบแท็กแต่เนี้ยเอามาแจ้งท่านผู้ชมให้ทราบนะคะ แล้วก็หัวเกียร์ตรงนี้เห็นไหมคะ เป็นหัวเกียร์เนี่ยเป็นหนังนะคะท่านผู้ชมไม่มีรอยเลยเห็นไหม อ่า อีกอย่างหนึ่งนะคะ เจ้าของเดิมติดมาอีกเหมือนกันแบบทัชสกรีนนะคะ อ่า แบบสัมผัสได้เลยเห็นไหมคะ เอาขึ้นนี้แหละเนาะ อืม มันถึงเพลงเพราะ อ้าว แถมอันนี้ด้วยเห็นไหมคะ กล้องหน้า เห็นไหมครบมากเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวสายลมจะให้ดูว่ากล้องหลังจะชัดมากเดี๋ยวใส่เกียร์แป๊บหนึ่ง อ่ะ เห็นไหม ถ่ายให้ดูหน่อย เห็นไหมคะ อ่า ถอยให้ดูด้วยก็ได้นิดนึง โอเค เห็นไหมคะท่านผู้ชม มีครบมากเลย เห็นไหมคะ เอาขึ้นไหน อ่า เพลงซึ้งๆ เห็นไหมท่านผู้ชมสบายตาด้วยเห็นไหมคะ อืม เพิ่มเสียงลดเสียงได้ต่อบลูทูธได้เลยนะคะ คุยโทรศัพท์ในรถก็ได้นะคะ ถ้าเราอยู่คนเดียวเราก็คุย แต่ถ้าเราอยู่หลายคนเดี๋ยวเพื่อนเขาจะรำคาญว่าเอ๊ะคุยโทรศัพท์อะไรอย่างนี้เนาะ ขออนุญาตนะคะ ดับเครื่อง โอเค อ่ะ อ่ะ พูดกันมาเยอะแล้ว เดี๋ยวจะแจ้งราคาเลยนะคะ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง ตัว G เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะท่านผู้ชมค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดค่ะท่านผู้ชม สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ท่านผู้ชมสนใจนะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าห้าแปด หนึ่งแปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกหนึ่ง เก้าห้าแปด หนึ่งแปดหนึ่งเก้า เบอร์นี้ add LINE ได้เลยนะคะ สายลมอยู่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ